สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาหมักกากมันเนาะค่ะ กากมันนี่ กากมันของเฮาก็จะหมักในบ่อหมักเด้อค่ะ เพราะว่าอยู่ในฟาร์มของเฮานี่มีบ่อหมักกากอยู่สองบ่อนะคะ ที่เฮาเฮ็ดเป็นปูนนะคะ เพื่อที่สิใช้ในการหมักกากเนาะค่ะ เฮาสิปูลงพื้นดินเลยได้บ่ ได้ แต่ว่าอยู่ในสวนยางพาราของเฮาจักเม็ดยาง จักใบไม้ใบไหลเนาะค่ะ มันเยอะแยะแล้วมันกวาดยาก เฮาก็เลยเลือกที่จะทำบ่อ เพื่อที่จะทำความสะอาดง่ายๆนะคะ กากเฮาหมักอยู่ในบ่อตรงนั้นนะคะ ทีนี้เฮาจะมาผสมน้ำ เพื่อที่จะเอาไปรดกากมันกันค่ะ กากน้ำตาล ใส่ลงไปค่ะ ใส่จนเบิดกระติกเลยเนาะค่ะ อันนี้คือกากน้ำตาล จำเป็นต้องใส่บ่ จำเป็นในการใช้นะคะ เพราะว่ารากินน้ำตาลเป็นอาหารเนาะ รานี่เขาต้องการน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะมี อันนี้คือ EM ค่ะ EM ที่เราทำขึ้นมาเองเนาะ ใช้เอง ใส่ลงไปเลยค่ะ เฮาสามารถใส่ในปริมาณที่น้อยกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าคือเราทำขึ้นมาเองแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ จะใส่แก้วหนึ่งก็ได้ หรือว่าขวดน้ำลิตรหนึ่งก็ได้เนาะค่ะ เพราะว่า EM เป็นตัวขยายเชื้อเนาะ แล้วก็จะมีปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยก็มีปุ๋ยยูเรีย แล้วก็ปุ๋ยสูตรเสมอ อย่างละกิโล แต่ว่าเราได้ใส่ในกองหมักไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เฮาก็เลยบ่ได้เอามาใส่ในน้ำ ถ้าเอามาใส่ในน้ำนี่ มันจะละลายได้เร็ว ก็จะได้หดไปพร้อมกันนะจ๊ะ เติมลงไปสองอย่างสามอย่างนี่แหละค่ะ แล้วเฮาก็สิใส่วิธีการคนให้เข้ากันเนาะ พอถ้าเฮาคนเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะเอาไปรดในกองหมักของเรานะคะ กากของเฮานี่ มันจะมีอยู่สามอย่าง ก็คือมีกากดิน กากล่าง แล้วก็มีแป้งเนาะค่ะ วิธีการหมักก็แตกต่างกันไป แล้วเราก็จะ วันเวลาก็จะหมักต่างกันนะคะ ในการเพาะปลูกเห็ดฟางของเรา อันกากอันนี้นี่เราจะหมักประมาณ 7 ถึง 10 วันเนาะ เปลือกล่างค่ะ คนให้เข้ากันแล้วเราก็จะหดด้วยการใช้ปั๊มตรงนี้สูบไปเลยค่ะ สูบไปหดเนาะ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งวิธีการรดอีกรอบหนึ่ง ขออนุญาตคนให้เข้ากันก่อนนะคะ พ้อกัน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ